สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
มาครับผมวันนี้นั่งในที่แบบนี้ location แบบนี้นะครับ รู้กันอยู่แล้วต้องมารีวิวโมเดลแน่นอนนะครับผมอ่ะหลายคนอาจจะได้เห็นจากหน้าปกแล้วนะครับ มาเราจะมาดูกันวันนี้ตัวนี้เลย นี่ดูขนาดของมันนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมจากเพจ Figure in Stock นะครับ ยังไงใครต้องการโมเดลสวยๆ เป็นการ pre-order หรือว่าจะเป็นการซื้อเลยก็ไปที่เพจนี้ได้นะครับผม อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะ แต่ว่าเพจนี้ค่อนข้างที่จะดีและโอเคเลยนะครับผม มาเรามาลองดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนนะครับผมไม่ได้ทำรีวิวโมเดลมาหลายเดือนแล้วเออวันวันนี้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรามาดูรูปร่างกล่องกันก่อนนะว่าเป็นยังไง เป็นภาษาจีนนะก็ยังไงก็จะอ่านไม่ออกโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราแกะข้างในกันดีกว่าครับ จริงๆอะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะก็ เวลาถ้าเกิดใครสะสมโมเดลอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าอยากจะขายต่อหรือว่ามีปัญหาหรืออะไรที่เอาง่ายอยากจะขายต่อ กล่องน้ำตาลเนี้ยสำคัญนะ เก็บ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ เอ้ย มา ดูข้างในกันดีกว่า อ่า นี่ครับ first impression แรกผมตั้งให้ดูก่อนนี่ มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ อ่านี่กล่องน้ำตาลเราเก็บไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวลองแกะซองพลาสติกกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีน มันเป็นภาษาจีนหรือ ภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ก็ดูเป็นแบบนี้ นี่ครับ อย่างนี้ ดูเป็นแบบนี้ อ่ะ เรามาดูข้างในกันครับว่าเป็นตัวอะไร ซึ่งผมจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า กล่องมันสวยอ่ะ เออ กล่องมันสวย ดูข้างในดีกว่า ฟึบ ว้า เปิดจากกล่องมาเลยครับ อย่างแรกเลยเห็นได้เห็นการ์ดตัวมันแล้ว ก็คือนี่ นี่ครับผม SanJi นั่นเองนะครับจาก LC Studio นะครับผม นี่ อ่ะ ได้แล้วได้การ์ดแล้ววางการ์ดไว้ก่อน เรามาดูข้างในกันดีกว่า หลังๆอ่ะผมเปลี่ยนพฤติกรรมการเก็บสะสมโมเดลแล้วนะ คือผมจะไม่ค่อยเก็บท่า action ที่มันเป็นธรรมดาแล้ว ผมจะเก็บในตัวที่มันแบบเป็น action พิเศษพิเศษซะมากกว่า อย่างเช่นแบบ Avenger อย่างเงี้ย Avenger X กับ One Piece อย่างเงี้ยก็มันก็จะเป็นพิเศษ ซึ่งตัวนี้มันก็พิเศษเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ action ธรรมดา เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ありったけの夢かき集め
ผลิตทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม ชิ้น ผมได้ชิ้นที่ สองร้อยสามสิบ นะ เออ
ラッシュマンなんて渋滞のもと夏に浮かされ。
สองตัวนี้แล้วแต่เราวางนะ เราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ เอ้ย เขามี เขามีที่วางให้วะอ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันคือตัวเปลี่ยน ถ้าเราไม่อยากวางโมโมใช่ไหม นี่ดูดูดูเห็นเห็นกันไหม ก็สามารถวางไอ้ตัวนี้ได้ มันมันจะเป็นฐานเปลี่ยนนะ ถ้าเราไม่อยากวางโมโมก็จะวางเป็นปลาหมึกก็ได้ เออ แบบว่ามันจะดูแบบโหดร้ายกับโมโมโนสุเกะมากเกินไปก็จะเป็นวางปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราซาดิสอยู่แล้ว เราก็ต้องวางเจ้าโมโมดิ เอ้ย กึ๊บติดเปาะอ่า วางน้องโมโมใช่ไหมอ่าใช่ <laughs> นี่แหละครับผมไอตัวนี้ก็เจ้าปลาหมึกวางอย่างนี้ ใช่ มา
ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
และนี่แหละครับผมคือโมเดลตัวใหม่ล่าสุดที่ผมมีนะครับ เป็นเป็นตัวที่ก็จะบอกว่ามันเป็นงานที่พิเศษพิเศษนะ รู้สึกว่าคอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมด สาม สาม งานนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีลูฟี่แล้วก็มีโซโลด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอเพื่อนของมันมาอยู่ครบแก๊งกันมันก็จะสวยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มาค่อนข้างที่จะนานนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้ามันโอเค หรือว่าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย ถ้ามันโอเคแล้วก็แบบแบบอ่าอยากอยากดูกันจริงๆอ่ะว่ากันง่ายๆอ่ะ ผมจะรีวิวตัวอื่นให้นะครับผม แล้วก็ฝากตอนที่ผมรีวิวหนังสือการ์ตูนด้วยนะครับผมยังไงก็ผมรู้แหละว่าทุกคนที่ดูอยู่อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ แต่แต่แบบผมตั้งใจที่จะทำอยากให้ทุกคนได้มีการรักการอ่านกันมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้เจ้าซันจิกับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อีกครั้งครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ